สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อันสงเจ้าเขารอที่ หมอลำเกษตรกรครับ อันซัวสีโซลาร์เซลล์ทากันนั่นมาเนาะ
ครับ
เราต้องตักน้ำหดเอา
โอ้ยตั้งน้ำก้อนแล้วไอ้พุ่นน่ะ
ต้องสู้
เขากับบ้านตั้งแผงตั้งอย่างเลย
นั่นละ ชีวิตเป็นลูกจ้างบ่แม่นดอก งานเจ้าของ ขัดจะบอกสุภาษิตเนาะชีวิตนี่เอา
ครับ
ชีวิตเป็นลูกจ้างมันบ่ต่างกันหลาย เมียของเฮาคือนายผู้กันอยู่ทางบ้าน พากันตั้มกันสั่งหน้าสวนหัวไห้เคยบ่กินหน่อไม้เดือนหาบ่ใส่เกียร์เคยบ่
เคยไอ้
เคยสับหน่อไม้เดือนหาบ่ใส่เกียร์บ่เจาะ
เคยสับอยู่ แนวหนึงก็เคยสับ
แน่
นะ
แน่ง้อมาหาแต่เลี้ยงเก่าเนาะวันนี้เฮาก็สิ หาโซลาร์เซลล์เฮาหดทา
แม่น
อันนี้พันธุ์สุพรรณครับปลูกไว้
ครับ สุพรรณ50ปลูกไว้เพื่อเอาพันธุ์มันมือข้างหน้า
อี
เพื่ออนาคตมือข้างหน้า
ก8 เดือนพอกัน
8 เดือนพอกัน
จะโง่มาเบิ่ง
ครับ
เนาะมันบ่ครับ
แม่น
กาซี ไปเบิ่งรถไปนั่งเฝ้ารถเจ้าหอเขามาบ่ก็สิไปนั่งเฝ้าแม่รถแม่โคมื้อนี่
เสียวพันนั้นบ่ไอ้
เอาคือพ่อใหญ่นั่นนะ คือคลิปก่อนนะนี่ได้ว่านี่จะก้มไรเอาซ้ำนี่แล้วกันเนาะ
เอาทำนี่แหละ
ยอด
มาพี่
โอ้ยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
พี่ไผโซลาร์เซลล์
น้ำหาคนน้ำหายากหาแค้นแต่เจ้าแม่
หมอเลย
เจ้าบัลลี่อยู่มุมนี้ติ
คนอยู่เนี่ยมานำหามาไงเนาะ
วันนี้ว่าเจ้าไปหาเขาไปในบ้านหา กองสอบกองเฟียกไว้กล้วยแม่
ไปซื้อห้ำมาซื้อไอ้ซื้อห้ำแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยให้ละ
ที่ โอ้อันที่เอาน้ำมาใส่เขาหลุมยักษ์ติ
แม่น เขาลุ่มย่างนี่แหละครับ
โอ้เนาะอาจจะแก่จังหน่อยหลังกินข้าวง่ายแล้วเฮากะ
4 โมงกว่าๆไปแล้วครับเดี๋ยว
ย่าง 4 โมงกันติ
ครับ4 โมงกว่า
สู้เขาเที่ยงสิบ่บ่าย4บ่าย3พุ่นติ
โอ้ยเขาเที่ยงเป็นเขาแรกไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วมันบ่ค่อยเอาเฟี้ยงให้เฟี้ยงให้ควายไป
แม่นให้เรียบร้อยแล้ว
นี่คันบ่ให้ควายมันก็สิอยากคือคนที่
ครับ
อัน ขึ้นนอนได้บ่นอนนั่น
ว้ายบ่ได้บ่ได้
นี่นอนที่ข้างล่างได้บ่
ได้ครับข้างล่าง ได้บ่ได้ ล่างได้
ได้คือกันมันบ่
โอ้ยฝนบ่ตก
อันนี้น้ำ มาจากในดิน
ครับน้ำมาจากในดิน
จากภูเขาก็มี
นี่ครับ
จากเทิงฟ้าก็มี
แม่น
น้ำน้อยก็ดีน้ำหลายก็ดีคันน้ำบ่มีน้ำได้บ่ดี
บ่ดี
บ่เลี้ยง โซลาร์เซลล์นี่เพิ่นน้องนุ่งเอาไปเฮ็ดให้เนาะ
แม่น ครับพุ่นมาจาก
เงินทองบ่รั่วไหลดิ
เพิ่นมาจากสาแก้วพุ่นครับ
เอาเพิ่นมายามบ้านพอดี
ครับครับ
คันเอาทางอื่นมาเฮ็ดเงินทองรั่วไหลดิมันบ่เอา
แม่นครับ
โอ้สายยาเจ้าถือลักษณะผู้ชายเปิดหมวกกันเนาะเปิดหมวกเปิดหมวก
โอ้ยผู้สูงแนวเขารอแล้วเนาะ
โอ้ขนโอ้ขนมานี่โอ้ขน
แม่น
อันข้างเข้าไหม
ข้างเข้าครับ
ปากหนวด
ครับ
ตาจวด
บ่คันบ่ว่าแจ่มจ้ำอีกโอ้ยสิปวดกล้วยเนาะ
โอ้ยโอ้ยมันคุ้ยเนาะแจ่มจัน ปกขน ก้นกากก้นเข้าละปากหนวด
ครับ ครับ
ตาจวดหัวล้านเวียกดีเสียงกี้ <laughs> โอ้ยแปลกลับเนาะ
แม่น ครับ
เราต้องบอกสุภาพสุภาพจังหน่อยดิ
แม่น
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นตีชมมาหลายเลยเด้
แม่นแม่นเพิ่นก็ติดตามอยู่ผู้บางคนเพิ่นก็ติดตามอยู่
ครับคิดฮอดบ้านเด้พนาอยู่ผู้อยู่ทั้งอัน เมืองนอกเมืองหน้าครับหลายๆประเทศเนาะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อฝากขอบคุณมาในเจ้าเอา
ครับแม่น ขอบคุณหลายครับ
ผู้สูงยาวเขารอ สายยาเจ้าคือสูงยาวเขารอ
ครับ
จังซี่ละอ๋อเบิ่งเพิ่นเฮ็ดต่อไปเนาะเฮาก็ได้
ครับครับครับ
สิเป็นจังไดก็จะน้อยพุ่นละน้ำจังสิออกมาเด้
แม่น
เนาะแม่นบ่ โอ้
ครับครับ
ก็สมอีหลีนะสมซาสมลือสมคักเนาะเจ้าเนาะอันเรียบร้อยแล้วตัว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้ล่องน้ำแล้วน้ำไหลบุญบุญนี่ไปนี่สิย่างไปเบิ่งอยู่เด้
ออกแล้วครับน้ำไหลแล้ว
ออกน้ำออกแล้วมันบ่
ครับ
โอ้ยเจ้านี่เนาะเป็นหยังแน่ก็เป็นขี้เฮ็ดขี้กากเป็นหยังแน่ก็
บ่เป็นจะสั่งข้างไหน
ก็เป็นอยู่โอ้ก็เป็นอยู่แต่สมัยวัยรุ่นว่า
ครับ
ป้าไปตรวจผลงานกันดู
ครับครับไปย่าง
โอ้เป็นยังไงเนาะบัดนี้ เป็นไสก็เป็นจังซี่ล่ะแม่นบ่
ครับครับ
น้ำยังมาย่อยปอกๆแต่เนาะบัดนี้
โอ้นั่นนี่สายต่อมันบ่สนิทปานใด
โอ้เจ้าคือบ่สุกเขาแน่นๆแน่
ก็ ว่าที่ ไปเดินท่อนั่นแหละค่อยที่มา
ไปทางพี่แม่นบ่
ครับ ว่าที่มา
มันมีห่มขามห่มนี่สีคุ้นๆไว้บัดนี้
ถามเขาอีกอยู่
มีไก่บ่ ไก่ปลาไหม
เอา ไก่ปลากับพี่อยู่แล้วครับ
ที่มันขันอยู่แถวนี้อยู่เมื่อคืนแอกก็ได้แอกแอกก็ได้แอกอยู่
ครับมีอยู่
นี่แล้วเสาเนี่ยเอาไม่เห็นหยังนี่
อันนี้ว่าที่มาเฮ็ด
กระท่อม
กระท่อมน้อยปลายหน้า
กระท่อมมัน กระสังท่องติ
ครับครับ
กระท่อมสังทอง
เอาไว้จะเสริมเย็นด้วยไอ้
โอ้มายังนวลเนี่ยบักขามเนี่ยไหม
เสริมเย็นเผลอๆกันสิมี
ยังอัน ยังขอเกินมารีสอร์ท
รีสอร์ทน้อยตัว
รีสอร์ท
ครับรีสอร์ทน้อยตัว
เจ้าเฮ็ดรีสอร์ทเขาจะมาเบิ่งอยู่ เขาจะมาพักอยู่
ครับกะสิเฮ็ดมุ้งหญ้าอย่างดีพุ่นล่ะ
บักขามนี่คือบ่หวานนี่ฮะ ขามสมนี่เนาะ
ขามสมครับ
ส้มสมซิมเบิ่งว่าเสีย
เจ้ากินไปแต่แซ่บใจ
นี่ก็แซ่บ
โอ้โหดแท้ ทุกปีมันก็สุกแหละเดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันสุกปานใดเพราะว่า
ปีกายหวานติ
ครับ
ปีนี้สม
ปีนี้มันเป็นจังไดบ่
มันเปลี่ยนฤดูติบักขาม
คน ขึ้นสั้นมันดูมันเลยสมเลยเปลี่ยนกลายพันธุ์เลย
ให้ผู้หญิงมาขึ้นเด้อ
หวานแม่นบ่อ้าย
คันผู้หญิงมาขึ้นหวานแต่ว่าให้นุ่งสินขึ้นเด้อ
คือ
ทำนุ่งเกงขึ้น
สิลองคืออ้ายว่าอยู่มึง
นุ่งสินเลยมันแต่
สิลองคืออ้ายว่าอยู่
ก็จะมาจอบเบิ่งคือบักแมวไว้ห้างนะ
สิลอง
บักแมวไว้ทางขึ้นบักท่านนิทานมันเว้านะ
สิ
อัน
ได้จำความอ้ายไปตัวนี้
กันว่าสมมุติว่าต้นบักท่านบ่ล่ะ
ครับ
พอยี่แมบ ขึ้นบักท่านขึ้นงานอะไรแล้วก็โยนลงมาบ่ล่ะโยนปั๊บสาวท่าเนี่ยก็มาแต่อีพ่อก็มาสู่ฟัง
ครับ ครับ
มันก็นั่งมาถ่ายสมัยตะกี้บ่มีห้องน้ำนะ
แม่น
นั่งย่อๆปั๊บพอแต่โยนบักท่านมาลงมาปั๊บมึงสิบ่ล่ะเพิ่นก็ค้านได้เอา
ครับ
ค้านเก็บกินบนเรื่องเมืองไอ้แมวที่ถึงต้นไม้นะนี่ท่านอีพ่อคอยมาสู่ฟัง
ครับ ครับ
เก็บกินปั๊บ สี่ห้าพุ่นละ
ครับ
อันท้ายสุดแล้วก็บ่ลืมแกล้งนะกินเพิ่นกินบักท่านหวานนะเพราะไอ้แมวเพิ่นขึ้นถึงเนาะ
อืม ครับ
อันเพิ่นเว้านะสู่ฟังนะแต่จำความได้แต่ว่ามีแต่เรื่องม่วนๆนี่ล่ะ
ครับ
คนเฮา คันแม่นมีความขยันมีกันปลูกบักท่านไว้ข่อยบักขามไว้เนาะ
ครับ
ข่อยก็สิให้ผู้สาว <laughs> มานั่ง
ว่าคันอ้ายว่าปีนี้มันส้ม ผมก็สิเฮ็ดคืออ้ายว่าแหละจะเอา
ผู้สาวมา
ผู้สาวมาขึ้นให้
ขึ้นนั่น
เออให้มันหวาน
มาขึ้นซันมันหวานติ
ให้มันหวานตัว
ไม่จะไปตั๋วเพิ่นเลยเด้อเพิ่นเบิ่งทั่วโลกพุ่นนี่ <laughs> เจ้าก็ได้เนาะ เอาซีซะ music นั่นมันยังเฮาบ่นี่
ครับเอามิวสิกก่อนก็ได้ครับ
music แค่เพลงก่อน music แค่เพลงก่อนเนาะเอา
ครับ
music แล้วก็
ครับ
เป็นลำทำนองสารคามกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะมัน
ครับมันก็
ข่ อยย่างลำ
พอได้ หายเมื่อยนะหัวใจก็สิชุ่มกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้น
จังว่ากันพุ่นเห็นภูเขาแล้วข่อยก็คิดพ้อใกล้ปีใหม่มาแล้วเนาะ
ครับ ยาวจากก่อน ครับ
แต่ว่าปลูกอ้อยไปนี่ก็สิลงไปหาอาจารย์สออยู่เด้
ครับ
อาจารย์สอสมบัติอยู่สิบลาบมื้อนั้นลาบไก่สู่เรากินกับลูกเป๋าลูกตุ๋มเนาะ วันนี้ก็สิไปกินลาบแก้วหยอกไก่ย่วงไปสิได้เรามัก
คันผมบ่คาบอยากผมมีโอกาสผมก็สิไปอยู่
ไปดิ สาป่าเฮา
ครับก็อยากไปเห็นอยู่ได้ยินข่าวลือแล้วว่าเราเป่าแคนม่วน
ว้ายเรา
อยากไป
เป่าแคนม่วนจ้ะ
ครับ
ไล่แคนเราละเอียดมื้อนั้นลำข่อยคนลูกข่อยก็เลยลำบ่ม่วนข่อยตกใจข่อยสั่น
ครับตอนนี้มันก็ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะยุคเดี๋ยวนี้กำลังบุกเบิกมาอยู่
สุดยอดอาจารย์เนาะ เฮาเดี๋ยวนี้เฮาก็มีแล้วผักนางหญ้าเตรียมเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ ครับเออ
เวลานี้เด้อคุณพ่อ ใกล้แล้วเด้อใกล้สิถึงปีใหม่ มือ10 นิ้ว ยกขึ้นเอาสองขันห้า <laughs> มือ10 นิ้ว ของหมอลำเกษตรกรนี่ขออวยพรใจ วันพี่และน้องพระคุณท่านคู่สู่คน เออเออเอยโอ้ย
มาโพดแท้อ้าย เสียงมา
สันบักขามสันบักขามดูข้อ มีความสุข ให้ท่านมีความสุขสุขคนเด้อ นี่ละเนาะมากล้นความทุกข์จะมากกาย หายโลคาพยาภัยทุกสิ่งทุกอย่างอันทุกสิ่งอันจะมาไกล ขอให้ได้ สมดังปรารถนาสมดังมโนนึกสมดังมโนสัง อันว่าโพยไพ่สางกายาบีดอกมาตอง ให้อะไรกายาต้องบ่ว่าแต่โจรภัยให้อะไรกายาต้องภัยนี้มี10 ประการบ่ว่าแต่โจรภัยราชาภัยทั้งมหันตภัยกายามีดอกมากำ ควายสุขยิ่งลำในโลกแดนสวงสุขอยู่ในเมืองคนอย่าได้มีนอเทียมเท่า สาธุเด้อพี่น้องชาวเฮาเอ๋ยยายสุขเกินเจ้าผู้มีใจนอใสซื่น
โอ้ยลูกคอเก่าสั่นสุดยอด
พ้องชีวิตลาบลื่นอย่ามีเศร้าเหมือนเก่าหมอง พรใดที่เลิศล้ำคำประเสริฐ ขอให้เกิดแก่ท่าน ทุกท่านทั้งหลาย แฟนฟังลำ ทั้งหญิงและทั้งชาย สุขในกาย พรเลิศล้ำที่นำมา โอ้ย ให้สบายทุกถ้วนหน้า แฟนฟังลำ หมอลำเกษตรกรทุกๆ ท่าน มีความสุขสำราญตลอดพี่และน้อง อยู่ทางไกล แม่นและไกลใสเลิงเลิง โอ้ย เอ้ย ละนา ละนา อย่ามันใจขาดเอา ไอ้เรื่องคิดหาหมอลำนะ
ครับ
อันนี้กินเขียนไปแล้วนี่มันยังลืมเลย มันท่องมาท่านใด พุ่นลงไปหาอาจารย์สมบัติอีก 4-5 มื้อ
ครับ
ใกล้ปีใหม่ได้แท้ ครับ ฝากคลิปนี้เนาะครับ อันรีแพร์
รีแพร์ครับ
เออ น้ำออก
รีแพร์น้ำออก
จักหน่อยน้ำก็สิออกนี่
ครับ ออกหลาย
มีมารีแพร์แล้วครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว เอาเจ้าก็เก่งอยู่เนาะ
ครับ
แต่กี้เจ้าคือสิแล่นหันแม่นบ่
ว้าย แล่นหันแล้วไอ้
จะมาเป็นนักเรียน
ครับ
เอาฝากพี่น้องให้ติดตามครับ ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ใกล้ถึงปีใหม่แล้วก็
ก็ให้อยู่ดีสบายทุกคน
คำอวยพรนั้นคำเลิศล้ำคำประเสริฐนี่เนาะ
แม่น
ขอให้เกิดแก่ผู้ฟังเราทั้งหลายนี่ มันอีหลีครับ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะครับเนาะพี่น้อง แฟนที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับ แฟนชาวเกษตรกรช่องนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ